สวัสดีครับผมสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม เสาร์นี้นะครับ <coughs> วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนะครับ วันนี้เดินทางมา ที่ อยู่ไสวะ เขตเบญจลักษ์ครับ กำลังเดินทางมาเอาทรายครับ ณัฐวุฒิดัมซิ่งครับ มากัน2คันครับวันนี้จะนำทรายนะครับไปบริจาคไปทำบุญ ไปบริจาคไปถวายครับไว้วัดบันซีครับผม ก็เดินทางออกมาแต่ 7:30 ครับตอนนี้ก็ 8 โมงกว่าๆแล้วครับ ใช้เวลา นานพอสมควรครับประมาณ40 โลครับ จากบ้านมานะครับ ไกลเติบอยู่นะ เกือบ40 โลละประมาณ35นี่แหละครับมาเอาทรายที่ ท่าทรายมาทวีครับ ผมไม่รู้นะว่ามันขึ้นของเบญจลักษ์หรือกันทรลักษ์นะ ไม่แล้วก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับแดดออก บ่มี เมฆฝนนะครับ แจ้งจางปางเลยครับ เหมาะ กับการ ทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ เหมาะกับการพักผ่อนนะครับ ข้างหน้านี่ก็เดี๋ยวประมาณ200 เมตรก็ถึงท่าทรายแล้วนะครับ บรรยากาศ นะครับ ไปครับ ก็ จ่ายเงินแล้วเรียบร้อยครับ5 คิว 750 บาท ขอเดินทางเข้าไปเอาทรายครับ บ่ได้มาโดนแห้งเนาะพี่น้องอู้ โน่นครับ เจ้า เป็นโฮ200ตักทราย ก็ <coughs> จ่ายค่าทรายแล้วครับเมื่อกี้ก็ เอา5 คิว 5 คิว 750 บาท เดี๋ยวเข้าไปต่อคิวรับทรายครับ ข้างหน้านี่แหละ8 โมงเกือบครึ่งแล้วครับ เกือบจะ1 ชั่วโมงแล้วออกมา ก็เฉลี่ยประมาณ เวลาเดินทางก็40 นาที35 นาที40 นาทีนี่แหละประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันก็ไกลอยู่ จากโลพูดเหรอ ตัวนี้มัน วัด ระยะทางไม่ได้ครับมันมีแต่ เลขไมล์มีแต่ความเร็วเฉย เดี๋ยวต้องซื้อแบบวัด ระยะทางได้จะได้รู้ไปครับ โอ้ แดดจ้าเลยครับ อ่ะ คันนั้นใสแล้วครับ ก็ถึงคิวเราบ้างนะครับผม โอ้บรรยากาศดีครับมันนี้ รถ เจ้า รถขุดในตำนาน ตักให้นะครับ รุ่นยังวะ มาทู่วะ ก็ขอบคุณผู้ร่วมสมทบทุนซื้อทรายนะครับไปบริจาควัดนะครับ วัดบ้านสีนะครับ กำลัง บรรจุสินค้าครับโอ้บรรจุสินค้า มา9 โมงเอ้ยมา7:30ถึง8:20นะครับ โอ้น่าจะเต็มแล้วแหละไปครับ ตักเสร็จเรียบร้อยครับ5 คิว โอ้โหหนักเติบอยู่ดินี่ บ่แม่นดอกรถมัน ค่อยมีลมหรือเปล่าวะ ก็บ่ปานใดดอกครับ ไปครับเดินทางกลับครับ9 โมง 9 โมงพอดี ถึงบ้านก็น่าจะ9:30โดยประมาณนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทาง30 นาทีครับ ก็ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ50 60นะครับไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ เล่นได้สักนี่แหละ <laughs> คันนั้นเฟืองท้ายจะรอบ ช้ากว่าครับอันนี้เฟืองน่าจะเร็วกว่าแต่ว่าเครื่องบ่แห้งซับเพิ่นดอก นั้น120ครับ โอ้รถผู้ฝ่ายวะ ไปครับเจอกันนู่นแหละ กลับบ้านก่อนเข้าไปล้างรถก่อน มันเปื้อนครับมันเปื้อน ไม่รู้นะว่าคนจะเยอะไหมนะครับงานวันนี้นะครับ ก็น่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า งาน น่าจะจัด มันจะจ่อหน่อยนะครับมันน่าจะเร็วเร็วอยู่ครับ เอาหัวไปย่างครับไปครับ ได้บุญได้ทานที่เก่าแล้วครับ